สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูหน้าจอของเวอร์ชัน แปดจุดสามจุดหนึ่ง Build สามสิบสอง นะครับ หน้าจอตัวนี้ก็มีขนาดใหญ่ สิบ นิ้วนะครับ หน้าจอเลื่อนขึ้นลงได้ แต่ซูมไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ หน้าจอแรกก็คือข้างบนสุดเลย Climate แสดงสภาพ สภาพอากาศนะครับของโรงเรือนที่ ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ไก่อายุ สิบเจ็ด วันครับ ตัวแรกก็เป็น set point ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสนะครับ ช่องนี้เป็น experience tunnel temperature อุณหภูมิที่ไก่รู้สึกได้นะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็น current temperature ก็คืออุณหภูมิที่วัดได้ วัดได้ปัจจุบันนะครับ เป็นค่าเฉลี่ยของเซ็นเซอร์ทั้ง สาม ตัว ตัวถัดมาก็จะเป็น outside temperature อุณหภูมิข้างนอกนะครับ ตอนนี้ สามสิบห้าจุดสี่ องศา ตัวนี้ตากแดดอยู่นะครับ อุณหภูมิก็เลยค่อนข้างจะสูง ตัวนี้ heater heater ตัวที่ หนึ่ง ไม่ได้ทำงานนะครับ ปิดไว้ครับ เซ็นเซอร์ตัวที่ สอง ก็ปิดไว้เช่นกัน ไล่จากด้านบนนะครับ humidity set point ตัวนี้ก็คือ set point ความชื้น ความชื้นสัมผัสนะครับ ตัวนี้เป็น temperature sensor หนึ่ง ก็คือเซนเซอร์ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ตัวที่ สาม ครับ ตามลำดับเลยจากหน้าเล้ากลางเล้าท้ายเล้า ตัวนี้เป็นความชื้นสัมผัสที่วัดได้ครับ ตัวนี้เป็น set point offset offset ของ heater นะครับ ตัวนี้ current tunnel temperature ตัวนี้ pressure ถ้ามาดูตรงรูปพัดลมตัวนี้ก็จะแสดงอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เป็น air current speed ตัวนี้ก็คือความเร็วลม หนึ่งจุดศูนย์ เมตรต่อวินาที ตอนนี้ความเร็วลมอยู่ที่ หนึ่ง เมตรต่อวินาทีนะครับ พัดลมก็จะขึ้นประมาณ สี่ ตัวครับ ตัวนี้เป็น Cycle Time ตอนนี้ปิดอยู่นะครับ Cycle Time เพราะว่าทำงาน สี่ ตัวไม่มีการ choke ถ้า Cycle Time ก็คือมีการ choke พัดลมเปิดปิด เขาก็จะแสดงสถานะว่าตอนนี้พัดลมเปิดอยู่หรือเปล่า หรือปิดอยู่ Cycle Time กี่วินาที on กี่นาที สถานะเป็นยังไงบ้าง ตามนี้เลยครับ ตรงนี้จะเป็น chill factor ที่เอามาคำนวณคำนวณความรู้สึกของตัวไก่ครับ ตัวนี้เป็น minimum ventilation per animal ก็คือการระบายอากาศขั้นต่ำในโรงเรือนที่ต้องการระบายต่ำสุดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สองจุดสามหนึ่ง ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงต่อตัวครับ ตัวนี้เป็นรูปคนนะครับ โชว์อะไรบ้าง ก็โชว์ Active House ตอนนี้ Active อยู่นะครับ อายุไก่ ตัวนี้ถ้าอยากดูประวัติก็เข้าไปตรงนี้เลย ประวัติอะไรล่ะ Tunnel Temperature อ่าเขาก็จะโชว์คร่าวๆก่อน ดูง่ายๆก่อนตรงนี้ ครับ อันนี้เป็นของวันที่ ยี่สิบหก สามสิบเอ็ด ห้า คร่าวๆนะครับ ตอนนี้ที่ขึ้นลงก็คือ อันนี้กลางวัน อันนี้กลางคืนตอนเช้านะครับ มันจะขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ อุณหภูมิ อันนี้หนึ่งเดือนย้อนหลัง ดูหนึ่ง week ก็ได้ครับ นี่หนึ่ง week ก็จะเป็นลักษณะนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้ครับ นี่หน้าตาก็ประมาณนี้เลยครับดูคร่าวๆก่อน เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปคลิปนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น water today น้ำที่กินไปแล้ว สามพันแปดร้อยสิบเก้า ลิตรนะครับ เมื่อวานกินได้ประมาณ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลิตรครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในแต่ละวัน ตัวนี้ก็ถึงบ่ายสองโมงแล้ว กินไปเท่านี้ ตัวนี้กินน้ำตลอดอายุการเลี้ยง ห้าสิบสอง ลูกบาศก์เมตรนะครับ ตัวนี้ main light ตอนนี้ไฟสว่าง เจ็ดสิบ ลักนะครับ โดยการคำนวณนะครับ ตัวนี้ Mortality เป็นศูนย์ ไม่ได้ป้อนข้อมูลไก่ตายลงไปนะครับ Feeding off สถานะของลายอาหารปิดอยู่ ตัวนี้ไก่ที่ลงต่อโรงเรือนนะครับ จะประมาณนี้ ตัวนี้เป็น Activity Log Alarm นะครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เขาก็จะโชว์ในนี้เลย ตรงนี้เป็นเมนูที่ตั้งค่าเข้าไปข้างใน ก็จะเป็นการตั้งค่าข้างใน อันนี้จะลึกเข้าไปอีกครับ อ่ะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ